สวัสดีครับ วันนี้มีเมนูนะครับผม ผัดเผ็ดนะครับ เป็ดย่างนะครับ ก็จะมีเป็ดนะครับ หั่นเป็นชิ้นๆนะครับ พอดีคำนะครับผมมีมะเขือ มะเขือพวงแล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ผักครับ ใบมะกรูดครับผม พริกไทยนะครับผมพริกไทยสดนะครับ แล้วก็มีกระชายครับ มีผงปรุงรสครับผม มีพริกแกงนะครับพริกแกงเผ็ดนะครับ แล้วก็กะปิครับผม มีซอสปรุงรสนะครับ มีน้ำมันหอย มีใบโหระพานะครับ พระเอกของเราก็คือดีปลีนะครับผม เดี๋ยวไปทำการผัดก่อนนะครับ สุดยอดเลยนะครับผม ตั้งกระทะครับผม ใส่น้ำมันลงไปครับ รอน้ำมันให้ร้อนนะครับ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปผัดครับผม ผัดให้เกิดความหอมเลยนะครับ กะปินั้นเราเอาไปผสมกับพริกแกงมาแล้วนะครับ พอเกิดความหอมแล้วนะครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปครับผม ใส่ไปเลยครับ ใบมะกรูดนะครับ ใส่ตอนนี้เลยนะครับ จะได้เกิดความหอมครับผม พริกแกงของเราหอมได้ที่แล้วนะครับ ใส่ซอสซีอิ๊วลงไปครับ ใส่ผงปรุงรสลงไปครับ ผัดให้หอมเลยนะครับผม ไฟแรงๆนะครับ พริกแกงของเราหอมได้ที่แล้วครับ ใส่เนื้อเป็ดลงไปครับผม ผัดให้เข้ากันครับ ไม่จำเป็นต้องผัดนานนะครับ เพราะว่าเนื้อเป็ดเราสุกมาบ้างแล้วนะครับผม เนื่องจากเป็นเป็ดย่างนะครับ ผัดไปเรื่อยๆครับผม เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมใส่ผักทุกอย่างลงไปครับ อื้อหือ กลิ่นหอมมาแล้วครับผม ใครที่ชอบน้ำเยอะๆนะครับ เติมน้ำลงไปได้นะครับ แต่ผมชอบประมาณนี้นะครับคลุกคลิกนะครับผม อ่าไม่ต้องผัดนานนะครับ ผักของเราสะดุ้งพอแล้วครับผม เนื่องจากว่าเป็ดของเราสุกอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับปรุงรสเรียบร้อยนะครับ ใส่ใบโหระพาลงไปครับผม อื้อหือหอมๆเลยครับ ได้ที่แล้วนะครับ ปิดแก๊สครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับผม ผัดเผ็ดเป็ดย่าง สีสันน่าทานมากครับผม สุดยอดเลยนะครับ ลองชิมดูก่อนนะครับผม จัดจ้านมากครับ <coughs> เมนูนี้นะครับ กับแกล้มก็อร่อยนะครับผม กับข้าวยิ่งสุดยอดนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ ง่ายๆครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ